จัดกระเป๋าเดินทาง เตรียมตัวไปท่องโลกที่ญี่ปุ่น นี่เป็นการเดินทางไปญี่ปุ่นครั้งแรกของนิดหน่อยเลยค่ะ ตื่นเต้นมาก เพราะเป็นประเทศที่อยากไปสุดๆ แต่ครั้งนี้ไม่ได้ไปคนเดียวนะ ไปกับเพื่อน อ่ะ ออกมารอคนไปส่ง ให้น้องไปส่งที่สนามบินค่ะ มาถึงสนามบินแล้ว นี่ไงเพื่อนที่ไปด้วยกัน น่ารักใช่ไหม สองสาวท่องแดนปลาดิบ
Yeah,
ตอนนี้ต่อคิวรอเช็คอิน โหลดกระเป๋า คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ จะบอกว่าถึงจะตื่นแต่เช้า แต่ก็ยังสดใสกันนะ
What time do you wake up?
ตื่นเต้นจนนอนไม่หลับเหรอ เปล่าหรอก หลับดีมาก แต่นิดหน่อยอะตื่นเต้นมากกว่า เพราะนี่เป็นครั้งแรกจริงๆ แต่เพื่อนครั้งนี้ครั้งที่สามแล้วไง แต่นางก็ยังตื่นเต้นนะ ใครจะไม่ตื่นเต้นล่ะเนาะ ก็เป็นประเทศที่อยากไปอยู่ตลอดอะ ก็ต้องตื่นเต้นเป็นธรรมดา ตอนนี้เราผ่านตม.เข้ามาข้างในกันแล้วค่ะ
We are already
ปะ เดินไปเกตกัน
Inside the airport.
ไฟล์บินของพวกเราค่อนข้างเช้านะ
For the
พวกเราเลือกเช้าเพราะจะได้มีเวลาไปท่องกลางคืน
And right now it's six
เกตของพวกเราคือ ยี่สิบสี่ เดินไกลอยู่
Yeah. Uh, what the gate are we?
Twenty-four.
twenty-four. We are on the twenty-four gate. So
แต่ยังมีเวลาอีกเยอะกว่าจะถึงเวลาบอร์ดดิ้ง ไปหาอะไรรองท้องและดื่มกาแฟก่อน
Actually.
พอดีเลย ร้านมีที่นั่งว่าง นั่งได้ ตอนเช้าเลือกกินง่ายๆ ขนมปังกับกาแฟ กินรองท้องไปก่อน แต่ตอนนี้นั่งอยู่คนเดียวค่ะ เพื่อนไปเข้าห้องน้ำกาแฟมันยังร้อนอยู่มาก เดี๋ยวเปิดฝาสักหน่อย ให้มันอุ่นๆก่อน เช้าๆดื่มกาแฟจะได้สดชื่น แค่ได้กลิ่นของกาแฟ ก็ตื่นตัวแล้ว รู้สึกดี
Uh, here now.
นางกลับมาละ ขอเมาท์มอยกันก่อน คุยกันเรื่องรายละเอียดการเดินทางแหละ จะคุยเรื่องอื่นทำไม ก็ต้องคุยเรื่องนี้เท่านั้นแหละ ในหัวไม่มีเรื่องอื่นแล้วตอนนี้ ใจไปอยู่ญี่ปุ่นแล้ว มีแต่กายหยาบ การไปเที่ยวนะ แค่คิดหรือแค่วางแผนก็สนุกแล้ว มันเป็นการชาร์จพลังให้เราได้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง แค่ได้ออกมาข้างนอก ก็เปลี่ยนบรรยากาศละ
And now we are in the Uh, coffee shop. The coffee shop, and I got some coffee here. Coffee
นิดหน่อยพกกระบอกน้ำไปด้วยค่ะ เพราะที่นู่นมีที่เติมน้ำเป็นจุดๆ เอาไปเองก็จะได้ประหยัดค่าน้ำ จริงไหมวะ
Have some croissant.
ไม่เป็นไรเผื่อไว้ไม่หนักอะไร
What do you get for lunch?
ตอนนี้ผู้โดยสารไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ อาจจะยังเช้าอยู่
Uh, burger, burger, hamburger, burger. Now we're just waiting for go to the gate. What's number of our gate? twenty-four, right? Yeah, twenty-four. twenty-four. Yeah, let me see.
ขอดู boarding อีกที เพื่อความแน่ใจ
Okay, see you later at Japan, Kyoto.
ดูอี กรอบ โอ้ ได้เวลา boarding แล้ว ค่ะ
See you later, see you later. See two of us later.
เจอกันนะ อยู่บนเครื่องบินเขาปิดไฟมืดเพื่อให้ผู้โดยสารได้พัก เย้ ในที่สุดก็ถึงสนามบินคันไซแล้ว เราสองคนผ่านด่านค่อนข้างไวค่ะ ก่อนไปแนะนำให้กรอก Visit Japan ไปก่อนนะคะ ใส่รายละเอียดเกี่ยวกับทริปของเราเข้าไป เพราะมันจะง่ายมากเวลาที่เราไปสแกนที่เครื่องค่ะ ระหว่างทางจะมีเจ้าหน้าที่ถามว่ามี คิว อาร์ code ไหม ถ้ามีก็เข้าได้เลยสะดวกมาก แต่ที่ตม.เขาจะมีแยกประเภทผู้โดยสารเหมือนกันค่ะ อย่างเช่น A B C D อะไรแบบนี้ A ก็คือไม่มีประเด็นอะไร กรอกข้อมูลมาเรียบร้อย ประมาณนี้ จากนั้นก็ไปต่อคิวเพื่อให้เจ้าหน้าที่ตรวจหนังสือเดินทางประทับวีซ่าเข้าประเทศค่ะ ตอนนี้เราออกมาผ่านด่านตม.แล้ว เรากำลังเดินไปที่สถานีรถไฟเพื่อต่อไปที่เกียวโตค่ะ ที่แรกของเราสองคนคือเกียวโต พอเข้ามาในสนามบินเราก็จะได้กลิ่นและบรรยากาศที่เป็นเอกลักษณ์ของญี่ปุ่น แต่ละประเทศก็จะมีกลิ่นและบรรยากาศที่เป็นเอกลักษณ์ของแต่ละประเทศ ประเทศไทยเราก็เช่นกัน และแน่นอนที่ญี่ปุ่นก็คาวาอี้ยันป้ายเลยค่ะ น่ารักไปทุกที่ วันแรกที่เหยียบเท้าลงแผ่นดินญี่ปุ่นก็มีเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นเลยจ้า รู้อะไรไหมเราสองคนขึ้นรถไฟผิดขบวน พอรู้ตัวว่าผิดเราก็จะลุกออกใช่ไหม แต่เพื่อนออกไปทันคนเดียว ส่วนนิดหน่อยออกไม่ทันจ้า เพื่อนออกได้ปุ๊บประตูปิดปั๊บตึ้ง เราสองคนมองหน้ากันผ่านกระจกช็อก เหมือนในอนิเมะหรือซีรีส์เลย รถไฟค่อยๆเคลื่อนขบวนห่างออกไป นิดหน่อยก็เอาไงดีนะ ก็โทรหาเพื่อนเอาไงกันดี หรือจะไปรอเพื่อนที่สถานีโอซาก้าดีนะ แล้วเจอกันค่อยต่อขบวนใหม่ แต่ปรากฏว่าขบวนที่ขึ้นมาไม่ไปโอซาก้าจ้าชีวิต ครั้งแรกกับการเดินทางมาญี่ปุ่น ภาษาญี่ปุ่นก็ยังอ่อนหัดอยู่ จะบอกว่าในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดี เพราะอะไรรู้ไหม ผู้ชายญี่ปุ่นที่นั่งตรงข้ามนิดหน่อยเขาพูดภาษาอังกฤษได้ โอ้ เหมือนเทวดามาโปรด เขาแนะนำอย่างใจเย็นและละเอียดมาก เขาก็บอกว่าให้กลับไปที่สนามบิน เพราะขบวนนี้ไม่ไปโอซาก้า นิดหน่อยขอบคุณเขามากจริงๆ ถ้าไม่ได้เขานะ อาจจะยุ่งยากกว่านี้ เพราะหาคนพูดภาษาอังกฤษค่อนข้างยาก หลังจากที่ได้รับความคำแนะนำจากเทวดาผู้ใจบุญ นิดหน่อยก็ลงจากรถไฟ เดินลงไปที่สถานีเพื่อซื้อตั๋วใหม่ แล้วกลับไปหาเพื่อนที่สนามบิน เจ้าหน้าที่ตรงสถานีไม่มีใครพูดภาษาอังกฤษเลยค่ะ เราก็ได้เวลาใช้ภาษาญี่ปุ่นที่ร่ำเรียนมาเพื่อเอาตัวรอด สุดท้ายก็รอด เด้อ เก่งอยู่นะ ในที่สุดก็ได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง แต่พอกลับมาที่สนามบินนิดหน่อยต้องซื้อตั๋วรถไฟ เจ อาร์ ใหม่ เพราะตั๋วที่ซื้อไว้ใช้ไม่ได้ละ เพราะออกจากสถานีไปแล้วไง ไม่เป็นไรถือเป็นประสบการณ์ที่สนุกและน่าตื่นเต้นมาก ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะ สิ่งแรกที่ต้องทำคือตั้งสติ ใจเย็นๆและหาทางแก้ไขไปค่ะ ไม่ยากทุกอย่างมีทางออกเสมอ ประโยชน์ก็คือเราได้เรียนรู้ประสบการณ์ใหม่เพิ่มอีก พยายามใช้แอปหรือ เอ ไอ ให้เป็นประโยชน์ ถ้าเราไม่รู้ภาษาของประเทศที่เราไป เดินไปถามไปขอความช่วยเหลือไม่ต้องอาย เอาตัวรอดก่อน นิดหน่อยว่าคนญี่ปุ่นก็ใจดีนะ แต่นิดหน่อยโชคดีที่พอจะมีความรู้ภาษาญี่ปุ่นอยู่บ้าง อย่างน้อยก็ เอ็น ห้า แล้วนะ ตอนนี้รู้สึกว่าโชคดีจริงๆที่พยายามพัฒนาและฝึกฝนตัวเองอยู่เสมอ <sighs> เอาละ ในที่สุดก็ขึ้นรถไฟถูกขบวนเสียที ขบวนนี้ไปเกียวโตค่ะ สนุกจังเลย ตอนนี้ที่ญี่ปุ่นเป็นเวลา สิบเจ็ดจุดสามสิบ น.แต่มืดเหมือนสามทุ่มเลยค่ะ ข้างนอกมืดมาก อากาศเย็นหนาวพอสมควร แต่ข้างในเขาจะเปิดแอร์อุ่นค่ะ ตามอาคารรถไฟจะเปิดแอร์อุ่น แต่ที่เกียวโตก็ถือว่าไม่หนาวมาก อุณหภูมิก็ สิบหก อะไรประมาณนี้ สิบ องศา หก องศา ถึง หก องศาประมาณนี้ค่ะ พอไหวไม่หนาวมาก แต่บรรยากาศก็ดีจริงๆนะ ตอนนี้รู้สึกสบายใจมาก สนุกมากด้วย ตอนหลงกับเพื่อนก็ไม่กลัวนะ เวลาอยู่บนรถไฟคนญี่ปุ่นก็เหมือนคนไทยนะ นั่งเงียบๆเล่นโทรศัพท์หลับก็แล้วแต่คน ไม่มีเสียงรบกวนอาจจะมีแค่พวกเรามั้งตอนนี้ มีความสุขขนาดไหนดูได้จากวิดีโอเลยค่ะ มีความสุขมาก สนุกมากด้วย เหมือนได้ผจญภัย ว้าว ในที่สุดก็มาถึงจุดหมายสักที เกียวโตคานิจิวะ เกียวโตนิดหน่อยมาแล้วนะ ที่นี่คือเกียวโตเอกิค่ะ หรือสถานีเกียวโตนั่นเอง เราสองคนเลือกที่จะเดินไปที่โรงแรมค่ะ เพราะโรงแรมอยู่ห่างออกไปไม่ไกล ใช้เวลาเดินประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที มาญี่ปุ่นคือต้องเดินค่ะ แนะนำให้ฟิตร่างกายก่อนมาเที่ยวนะคะ พอได้เดินเยอะแน่ๆ ช่วงนี้คน ค่อนข้างเยอะเพราะเป็นช่วงที่คนกำลังเลิกงานกันพอดี
Now we are at the Kyoto เกียวโตนิอิมะ เกียวโตนิอิมะสวัสดีเกียวโตนิอิมะนะ
เราจะสังเกตได้ง่ายๆนะคะว่าคนไหนคือคนญี่ปุ่น ชุดดำค่ะ ทั้งชุดมีแต่สีดำ เขาใส่สีดำกันเกือบหมด
Should we out?
ส่วนเห็นสีสันสดใสจะเป็นต่างชาตินักท่องเที่ยวซะส่วนใหญ่
Let's go
สีดำหรือสีทึบๆถือว่าเป็นสีสุภาพ และช่วงหน้าหนาวจะช่วยดูดซับแสงเพื่อเพิ่มความอบอุ่นให้ค่ะ
Kyoto Tower Hotel. Red line.
โอ้ นี่เลยค่ะ เกียวโตทาวเวอร์ สวยนะ บรรยากาศดีมาก
Yeah.
ทางไปโรงแรมของเราก็จะผ่านเกียวโตทาวเวอร์ค่ะ ให้ความรู้สึกฉันมาถึงแล้ว ฉันมาถึงแล้วจริงๆ ฉันมาถึงแล้วนะ อะไรประมาณนั้น
โอ
ดูสิ้ทุกคนสวยนะ อากาศดีมาก เย็นกำลังสบาย
ใช่ Wait a minute นะ Oh, it's really good จริง
จากนั้นเราก็เดินต่อไปค่ะ ภารกิจของเราคือเดินไปให้ถึงโรงแรม
อะไรจริง จริง I'm dangerous with the road, sorry. Hello.
เดินมาถึงแยกนี้เราจะข้ามถนนกันค่ะ ก็รอสัญญาณไฟเนาะตามกฎของเขา ในตัวเมืองเกียวโตยามค่ำคืนไม่ค่อยพลุกพล่านเท่าไหร่ เพราะเกียวโตเป็นเมืองเล็กๆ ไม่ใช่ย่านธุรกิจจะค่อนข้างเงียบสงบ ค่ะ
We need to cross the road.
อ่ะยืนรอสัญญาณไฟ
อ๋อ
รอไฟเขียวค่ะ ข้ามทางม้าลายตรงนี้ ทุกทางม้าลายจะมีไฟเขียวไฟแดงให้ค่ะ ต่อให้ไม่มีคน ไม่มีรถ เราก็ต้องหยุดรอสัญญาณไฟ
Where is โตเกียวนะ โตเกียว โตเกียว
อ่ะ ตอนนี้ไฟเขียวแล้วค่ะ ไปต่อได้ เดินข้ามถนนกัน ตัวเมืองก็จะมีพวกศูนย์การค้าเหมือนทุกที่ทุกประเทศค่ะ ตอนนี้เริ่มหนาวละ หนาวนะ ตึกข้างหน้าเป็นปาจิงโกะค่ะเป็นปาจิงโกะสล็อตอะไรแบบนี้
Oh, it's cold. 寒い
เอ่อ ตรงนี้ค่อนข้างแน่น
It's comfortable.
นักท่องเที่ยวที่เราเห็นส่วนใหญ่จะเป็นคนไทยกับคนเกาหลี คนขาวก็มีบ้าง แต่ไม่ค่อยเยอะเท่าไทยกับเกาหลี เราก็เดินไปเรื่อยๆค่ะ เห็นป้ายใช่ไหม ป้ายสีเหลืองๆ ปาจิงโกะ ใครชอบเล่นก็เข้าไปเล่นได้เลย
<laughs> We are in the dark road,
ตัดภาพมาที่ทางเดินเข้า โรงแรม
dark street.
ของเรา มืดนะ ไม่ค่อยมีคนด้วย แต่ไม่น่ากลัว หรอก
We are on the way to hotel.
ชอบถนนบ้านเขามาก สะอาดไม่ขรุขระ ตัดมาที่บ้านเรา อืม ไม่พูดดีกว่า
Yeah, I'm tired. 左ですか
มีร้านสะดวกซื้ออยู่ตามจุดต่างๆที่ผ่านมา
เออ
แถวนี้เป็นที่พักก็จะเงียบสงบ
Oh, careful. 危ないね。
ไม่ใช่ย่านคนเดิน จะเห็นว่าร้านปิดเกือบหมดแล้ว ที่ญี่ปุ่นร้าน
Today is quite quiet.
ปิดค่อนข้างเร็วค่ะ โดยเฉพาะที่ เกียวโต
Yeah, so quiet now.
ก็จะมีแค่บางร้าน เท่านั้นที่เปิดอยู่
Very quiet.
และส่วนใหญ่ร้านที่เปิดจะมีแต่นักท่องเที่ยวไปนั่ง ระหว่างทางเราก็เจอพวกโฮสเทล ซึ่งบรรยากาศค่อนข้างเป็นญี่ปุ่นแท้เลยล่ะ
Cute จริง What is that? Hotel? Hotel?
เราว่าตึกตรงเนี้ยสวย
อ่าเออเออหมวก
นี่เป็นโฮสเทลนะคะ สวยนะ
ฮะ
เดินต่อไป ใกล้ถึงแล้วล่ะ แต่ก็แอบเหนื่อยนะ คือถนนบ้านเขาอะ ลากกระเป๋าได้สบายมาก พื้นค่อนข้างเรียบค่ะ เอ่อ ตอนนี้เป็นเวลา สิบแปดจุดสามสิบ น.แล้วค่ะ ยิ่งดึกก็ยิ่งหนาว แต่เดินได้สบายๆมาก เพราะอากาศดีมากๆ โอ๊ะ เหมือนเจอคนวิ่งออกกำลังกายด้วย ชอบจักรยานญี่ปุ่นนะ ดูเผินๆเหมือนจักรยานธรรมดา แต่จริงๆเป็นจักรยานไฟฟ้า ไม่ต้องออกแรง ปั่นเยอะเลย
Six thirty but quiet. Now already quiet. No people.
ซอยก็ค่อนข้างแคบแหละ รถไม่มีสวนทางนะ เขามีทางแยกกัน
You hot? A little susushi นะ Susushi like a nice weather.
เราเลือกเดินเข้าซอยค่ะ นี่คนวิ่งออกกำลังกาย เราอยากเห็นบรรยากาศที่พักสถานที่พัก เราก็เลยเลือกเดินในซอย
Five minutes arrive.
Yeah, we almost arrive our hotel, so we can take a break. La. And after that, we will go
ร้านนี้น่าจะ เป็นคาเฟ่
out to find something to eat
ที่ยังเปิดอยู่
because I'm so hungry.
โอ้ อันนี้เป็น outlet ใกล้ถึงละ พอเริ่มเห็นคนเดินบ้างละ พอเดินเยอะๆก็เริ่มร้อนแล้วค่ะ นี่คือเหตุผลที่คนญี่ปุ่นไม่
Yeah,
ค่อยมีคนอ้วน
I feel a little hot.
เพราะเดินเยอะมาก
<laughs> Now I feel a little hot. 暑いですね。
ใกล้ถึงจริงๆละ ใกล้จะได้พักแล้ว ระหว่างเดินคือหิวมากนะ
寒いじゃない。暑いです。
พอได้กินอาหารน้ำย่อยก็เริ่มทำงานเลย
Okay, almost
หิวข้าวหิวข้าว
We almost get hotel.
หิวข้าว อ่ะ เห็นตึกโรงแรมลับๆอยู่ข้างหน้าแล้วค่ะ หลังจากการเดินทางอันยาวนานในที่สุดก็เริ่มเห็นตึกแล้ว เดี๋ยวเราจะเดินข้ามแยกนี้กัน ตรงนี้ไม่มีสัญญาณไฟก็ต้องระวังหน่อยบางทีอาจจะมีรถมา
Careful thing.
แต่รถที่ญี่ปุ่นนะคะ ถ้าเขาเห็นคนเดินข้ามถนนเขาจะหยุดให้ทันทีค่ะ แต่เราก็ต้องระวังเองด้วย เพราะเราก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอุบัติเหตุไหมหรือยังไงโอเค เห็นตึกข้างหน้าไหม นั่นแหละ โรงแรมของพวกเรา อ่ะ ถึงโรงแรมแล้วค่ะ เราสองคนพักที่โรงแรมเวสเซล สถานีรถไฟอยู่แค่หน้าโรงแรมเองค่ะ แต่ว่าพวกเราเลือกเดินนะ เดี๋ยวไปเช็คอินกันก่อนนะคะ โรงแรมนี้สิ่งอำนวยความ สะดวกค่อนข้างดีเลยค่ะ
One or two.
ไว้ค่อยมาเล่าใน อี พี ต่อไปนะ เขามีข้อมูลให้ทั้งภาษาญี่ปุ่น ภาษาจีน แล้วก็ภาษาอังกฤษ ไม่มีภาษาไทยค่ะ เสียใจ
English for you.
ตอนเช็คอินเราก็กรอกข้อมูลนิดนึงค่ะ ตอนที่พวกเราจอง ราคายังไม่รวมภาษี พอมาที่นี่เราเลยต้องจ่ายภาษีเพิ่มอีกประมาณ หนึ่งพันสองร้อย เยนค่ะ เราสองคนมีเงินส่วนรวมไว้ ไว้ใช้จ่ายในส่วนที่ทำด้วยกัน อย่างเช่นค่ากินหรือค่าบัตรเข้าชมสถานที่ต่างๆ อะไรแบบนี้
Cash, yeah, we have cash. お金お金。
Okay.
พนักงานเขาก็อธิบายรายละเอียดและวิธีการใช้สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆให้เราฟังค่ะ
Oh, okay. Okay, thank you.
Does we have the water in the room? Second floor.
The second floor, okay.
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 อ่ะ ได้เวลาขึ้นห้องละ เราอยู่ชั้นเจ็ดค่ะ
Okay,
แขกมาพักเยอะนะ
you.
คนไทย คนเกาหลี คนขาวเยอะ
Okay.
โรงแรมสี่ดาวนะ จากที่ดูในแอปทริปที่เราจอง เขาก็มี welcome drink ให้อยู่ห้องถัดจากล็อบบี้ค่ะ แต่เราต้องบริการตัวเองนะ
待って待ってくださいね。
เราสองคนไม่ได้ซื้ออาหารเช้าจากโรงแรมนะเพราะอยากออกไปหากินเองมากกว่า
待ってください。
ตอนนี้ขึ้นมาแล้ว ตื่นเต้นจังห้องจะเป็นยังไงนะ มา มาดูใกล้ๆด้วยกันว่าห้องจะเป็นยังไง เปิดเปิดห้องจ้า ต้องเสียบคีย์การ์ดก่อนถึงจะเปิดไฟได้ อ่า เห็นภายในห้องแล้ว เดี๋ยวจะพาทัวร์ห้องนะ เราจองห้องแบบเตียงคู่ค่ะ ห้องไม่ใหญ่แต่ก็ไม่ถึงกับแคบ
Now, now, oh, okay, I keep. Oh, that's our hotel.
ตรงนี้เป็นพวกแก้ว เครื่องต้มน้ำ เขามีรองเท้าแตะใส่ข้างนอกกับสลิปเปอร์ใส่ในห้องให้ค่ะ อ่ะ มาดูห้องน้ำกัน นิดหน่อยค่อนข้างชอบส้วมที่ญี่ปุ่นมากค่ะ มันสะดวกสบาย นี่ห้องน้ำมีอ่างให้แช่น้ำร้อนด้วยค่ะ ส่วนใหญ่จะมีอ่างนะ
Room.
มีที่แขวนผ้าและมีสเปรย์ฉีดกันผ้าอับด้วยค่ะ ไหนดูวิวหน้าต่างสิ ก็ไม่เลว ใช้ได้ อ่ะ จบสิ้นภารกิจแรกถึงโรงแรมโดยสวัสดิภาพ